มหากาพย์ดราม่า 6 คู่รักดาราจบไม่สวยประกาศเลิกรา ยามรักกันน้ำต้มผักยังว่าหวาน แต่พอเลิกกันไปก็มีหลายคู่ที่มองหน้ากันแทบไม่ติด แถมยังออกมาปะฉะดะใส่กันอย่างไม่มีใครยอมใคร วงการบันเทิงบ้านเราในอดีต มีดาราคนดังหลายต่อหลายคู่ที่สิ้นสุดทางรัก จบกันไม่สวยงาม จนกลายเป็นข่าวดังยาวๆอยู่หลายเคส แต่ที่แซ่บกว่าข่าวการเลิกรากัน กลายเป็นเรื่องที่มีการออกมาแฉอีกฝ่าย จนเกิดเป็นมหากาพย์ดราม่าให้ติดตามกัน ส่วนจะมีคู่ไหนที่เลิกกันแล้ว มีเรื่องเผ็ดๆ เกิดกระแสดราม่าออกมาให้ติดตามนั้น ในอดีตย้อนเวลาไปรำลึกช่วงเวลาที่เราเฝ้าติดตามข่าวกันได้เลยจ้า 1. ต้นหอม ซัน ประชากร เป็นคู่รักที่ต่างวัยกันนะคะ คบหาดูใจกันเป็นระยะเวลา 2 ปี หลายคนคาดว่าบลูจิรารัตน์นั้นอาจจะเป็นมือที่ 3 ของคู่นี้หรือไม่ จบความรัก 2 ปี 2. ต้นหอมแท็กที่เพิ่งเลิกกัน เพราะว่าอาจจะมีรูปหลุดที่ฝ่ายชายกำลังจูบปากแฟนคลับผู้หญิง และตอนแรกฝ่ายชายออกมาบอกว่าปรับจูนกันไม่ได้ ไม่ใช่มือที่ 3 แน่นอน แต่พอต้นหอมออกมานั้นถึงกับหนังคนละม้วนเลยค่ะ ต้นหอมบอกว่าที่เลิกกันเพราะมีเรื่องของผู้หญิงเข้ามาเกี่ยว 3. หญิงแย้ – พี่หมอนพรัตน์ประกาศเลิกกันทั้งๆที่แต่งงานได้เพียงแค่ 3 เดือนเท่านั้น หญิงแย้บอกว่าไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกัน 3 เดือนเท่านั้นค่ะ 4. แอมป์ หยกที่เลิกกัน เพราะว่าฝ่ายชายนั้นสนิทสนมกับนักแสดงสาวที่เล่นละครด้วยกัน และเจอแชทไลน์มุ้งมิ้งของฝ่ายชายและน้องพีพีพัชชา สาวหยกนั้นก็เลิกจบรัก 6 ปีลงแบบเจ็บๆ เลิกกันแล้วค่ะ 6 ปี 5. เมสารวัตรโจ ถือเป็นคู่รักที่สร้างความฮือฮาอย่างมาก ตั้งแต่รักกันจนเลิกกัน เพราะฝ่ายชายนั้นเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานแต่สาวเมย์ก็ยังไม่คิดแต่ง ขอดูไปเรื่อยๆก่อน แต่หลังจากนั้นไม่นานสาวเมย์ก็ออกมาประกาศเลิกทันทีค่ะ เพราะเจอเหตุการณ์สุดช็อกทำให้ผิดหวังที่สุดในชีวิต แถมยังโพสต์ต่อว่าสารวัตรโจ้พร้อมแท็กให้อีกด้วย 6. ปีเตอร์พลอยมีบุตรด้วยกันถึง2คน ตอนนั้นมีข่าวว่าปีเตอร์นั้นทิ้งบุตรทิ้งเมียเพื่อไปอยู่กับสาวๆมือที่3 ปีเตอร์ก็ออกมาบอกว่าไม่เป็นความจริงจนสุดท้ายเซ็นใบหย่ากันในที่สุด และการดูแลบุตรเรียบร้อย 7. เจนนี่กึ้งที่เลิกกันเพราะการกระทำของฝ่ายชาย แต่ไปไปมาๆเรื่องไม่ได้จบแค่นี้ เพราะเพื่อนซี้อย่างวุ้นเส้นและคริสที่เจนนี่ตัดขาดความเป็นเพื่อน เพราะดันไปรู้จักกับสาวใหม่ของไฮโซกึ้งทำให้เป็นประเด็นดราม่าหนักมาก